จากน้ำตกเหวนรกนะครับ เราก็ เลี้ยวซ้ายนะครับเพราะขวาปราจีนซ้ายปากช่องนะ ประมาณนี้นะครับก็เลี้ยวซ้ายถ้าไปปากช่องก็อีกประมาณ60 กิโลครับ ไปครับ บรรยากาศนะครับ เออ เป็นถนนที่น่าขับรถเที่ยวเพราะว่ามันก็จะมีแหล่งน้ำตกแวะให้เล่นนะครับ เป็นระยะนะครับ ตอนนี้ก็โซนปราจีนละอันนี้เข้าโซนนครนายกนะครับเดี๋ยวก็เข้าโซน ปากช่องครับก็จะพื้นที่จังหวัดก็จะ ซอกไปซอกมานะครับตามเขตสันปันน้ำ นะครับโซนที่เราวิ่งก็ผ่านโซนน้ำตกเหวนรกแล้วนะครับเราก็จะ มุ่งหน้านะไปปากช่องครับ สิ่งที่อันตราย อีกอย่างหนึ่งนอกจากสัตว์ป่าก็คือจักรยานนะครับที่นี่ ยิ่งเฉพาะช่วงค่ำๆมืดๆนะครับ ให้ระมัดระวังกันด้วย เขียวดีจังครับฟินๆครับ ทางมันค่อยๆขึ้นครับ ไม่ได้สูงชันคดเคี้ยวหลายทางกำลังดีโค้งกำลังดี แต่ว่ารถที่แบบ แรงบิดอยู่ไกลๆหน่อยก็อาจจะต้องลากหน่อยจะได้ชิวๆครับ แล้ววันนี้อากาศอบอ้าวเพราะว่าฝนจะตก อ้าวมากวันนี้ไปเดินน้ำตกเหวนรกโอ้โหเปียกทั้งตัว
เที่ยวต้องทัวร์ไลน์จะไปที่ไหนเราไปด้วยกัน ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์เราไปด้วยกันจะต้องทัวร์ไลน์ เราไปเป็นครอบครัวทุกทางทัวร์สนุกสุขใจ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ไม่ว่าจะไปที่ไหนเราต่างสุขใจที่ด้วยกัน ขึ้นเหนือหรือว่าอีสานเราก็สำราญสนุกสุขสันต์ลงใต้หรือออกตกเราก็ไม่สะทกสะท้านเพราะช่วยเหลือเกื้อกันหันเดือนหมื่นวันก็รักตลอดไป เจอกองทัวร์มาแล้วมาจะต้องเจอเราไปด้วยกัน ผจญภัยผจญทางด้วยกันผจญภัยผจญทางด้วยกันเราไปสวรรค์สร้าง สังคมไทยให้เจริญเออ เออ อี
นี่แอดก็ลืมบอกนะครับ
เราไปเป็นครอบครัว
มีสัตว์เลี้ยง ผ่านไม่ได้นะครับ
ทางทัวสนุกสุขใจ ไม่ว่าจะไปที่ไหน
รถที่มีสัตว์เลี้ยงมีอะไรต่างๆห้ามผ่านเส้นนี้นะ
ไม่ว่าจะไปที่ไหนเราต่างสุขใจที่ด้วยกัน
ครับ ก็มีโทษด้วยนะ
ขึ้นเหนือหรือว่าอีสานเราก็สำราญสนุกสุขสันต์ลงใต้หรือออกตกเราก็ไม่สะทกสะท้านเราช่วยเหลือเกื้อกัน
บ่ายๆนะครับเส้นลงปราจีนนี่รถเยอะเหมือนกัน
หันเดือนหมื่นวันก็รักตลอดไป เจอกองทัวร์มาแล้วมาเธอน้องเดียวเราไปด้วยกัน ผจญภัยผจญทางด้วยกันผจญภัยผจญทางด้วยกันเราไปสวรรค์สร้างสังคมไทยให้เจริญเออเออเอออี
อากาศโอ้แห้งเลย ผลาตอมใจทำไมตอมใจอ่ะ <laughs> ดีครับฤดูฝน สุดยอดสุดยอด
แหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอ
บรรยากาศครับสุดยอด
บ เรามอบแต่สิ่งดีดีเรามีเพื่อนท่องเที่ยว เรามีมิตรไทยทันสมจิตเป็นพระเอก แอดมินชื่ นายตะของมอเตตาโยมเราเรียสุนนายพันทางวายันลีเราเรียกเพื่อนๆคนดูว่าเดอะพีเพลินเวลาตกใจเราร้องเออ
เที่ยวได้
เวลา
มาตอมใจ ไปใครจะตอมใจใครจะเดียวดายก็ไป
ความสุขที่ได้เดินทางความสุขก็คือการขับรถเที่ยว
นะครับออกปากช่องได้หมดนะครับ
ออนไลน์ ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง
เดี๋ยวเราจะออกขวา
ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุด
แต่เราจะตรงนะครับ อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเขาเรียกป้ายเขาใหญ่ นะครับ โอเคนะป้ายใหญ่
เรารีวิวเส้นทางแบบช่วงทัวร์ออนไลน์
ครับ ศูนย์ที่เขานิยมมาเที่ยวกันตรงนี้กำลังฮอตนะที่เขามาถ่ายอะไรนะไอ้ดอกไม้นี่กันนะ ดอกหญ้ากำลังฮอตโซนนี้นะครับ
เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบ เรามอบแต่สิ่งดีๆเรามี
อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น2090แล้วนะครับ ออกปากช่องละ เขานิยมกำลังถ่ายกันดอกหญ้าคาทล2090นะครับ รถก็จะเยอะเป็นธรรมดา วิ่งชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ แซงได้นะครับถ้ามันมีจุดแซงมีอะไรเพราะมันก็คือเส้นป่านะ บรรยากาศดีครับสวยงาม
ท่านสมจีเป็นพระเอก แต่มีชื่อนายเขามอบเตตาโยงเราเรียกสุนนาย
มันเป็นท้องทุ่งหญ้ากว้างๆนะครับก็นิยมมาถ่ายรูปกันมาอะไรกัน
เวลาตกใจเรา
รถจะเยอะมากโซนนี้เนาะโซนปากช่องเนี่ย
เรามีความสุขที่ได้เดินทางความสุขเราคือการขับรถเที่ยว
โอ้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 
ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปัน
ทล2090เชื่อมต่อกับทล3077นะครับ3077ท่านเลี้ยว วนเข้าไปในที่ทำการได้นะไปลานกลางเต็นท์ไปจุดพักจุดอะไรต่างๆได้ นะครับแต่ว่ามันก็มีลานกลางเต็นท์หลายแหละ นะครับ ก็อยู่ที่ว่าชอบมุมไหนอะไรยังไงนะครับ
เที่ยวต้องทัวร์ไลน์จะไปที่ไหนเราไปด้วยกันไปเพื่อความสนุกสุขสันต์ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์เราไปด้วยกัน
เขาก็มาถ่าย วิว ก็ไม่รู้วิวอะไรแต่ว่าก็เป็นวิวนะครับ
เราไปเป็นครอบครัว
ประมาณนี้ อ๋อมีป้ายอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ประมาณนี้ครับก็เลย
ไหน
ผู้ก็เยอะหน่อย
จะไปที่ไหนเราต่างสุขใจ
ง่ายมั้งฮะแล้วก็มันมีทุ่งหญ้ากว้างๆให้วิ่งเล่นดี
หรือว่าอีสานเราก็สนุกสุขสันต์
ประมาณนี้ แล้วก็ เอาโต๊ะอะไรมานั่งมานอนเล่นได้นะ
สะทกสะท้า
สบายๆสไตล์เก๋ง
กัน
เป็นวิวนะครับ
รักตลอดไป
วิวแม่น้ำฝายเนาะ อ่างเก็บน้ำสายสอน ก็ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ
เราไปด้วยกัน
ตรงนี้ก็ขึ้นเต็มคาราเบล 4G 5G นะโซนนี้ ต่อไปก็จะลงเขาแล้วนะครับจากจุดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอะไรต่างๆลงไปนี่ก็จะลงเขาละนะ
เจริญ
มีนักท่องเที่ยวเยอะมาก นะครับรถจอดเพียบ มีลูกน้อง ไอตัวแสบชอบขโมยของกิน <laughs> ห่าง ช้างลงมาถึงนี่นะครับ บางช่วงนะครับ อันนี้เข้าเขตปากช่องนครราชสีมาแล้วนะแค่ข้ามคลองนะ นี่นะครับเศษเขตแบ่งนครนายกกับ นครราชสีมานะครับ
จะไปที่ไหนเราต่างสุขใจที่ด้วยกัน ขึ้นเหนือหรือว่าอีสานเราก็สราญสนุกสุขสันต์ ลงใต้หรือออกตกเราก็ไม่สะทกสะท้าน
รถไฟฟ้าก็มาได้นะครับโซนปั๊มปตท.ปั๊มใหญ่ๆแถวนี้นี่ มีเครื่องชาร์จหมดนะครับ2หัว3หัว4หัวมีหมด นะครับเพื่อ รองรับนักท่องเที่ยว
ไปด้วยกัน ผจญภัยผจญทางด้วยกันผจญภัยผจญทางด้วยกันเราไปสวรรค์สร้างสังคมไทยให้เจริญ
โซนที่เขาชอบไปถ่ายภาพกันกำลังฮอตช่วงนี้ ดอกยะคาสีขาวๆนะครับ จอดรถไปถ่ายภาพ นักท่องเที่ยวเพียบ แต่มันก็สวยจริงฮะถ้าคนนิยมถ่ายภาพ มากับดาริงนะฮะมากับแฟนมากับอะไรนี่เหมาะมากๆหอดูสัตว์หนองผักชีนะฮะ
เราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบเรามอบแต่สิ่งดีๆเอามีคุณ ท่องเที่ยว เรามีมิตซูไททันส้มที่เป็นพระเอก แอดมินชื่อนายเพื่อเขามองไปตายโย เราเรียกสุน ทางว่าเยอลี เราเรียกเพื่อนเพื่อนคนดูว่าเดอะพีเพิ เวลาตกใจเรา
โค้งแบบนี้มันจะสวย
ร้องเออวิ
ครับ
ว
ขึ้นลงยาวๆครับ
เวลาลุยอาจยากยอมเวลาอยู่เพื่อนจัดครับจัด
แล้วก็มองไม่เห็นรถที่จะ
เรามีความสุขที่ได้เดินทางความสุขเอาคือการขับรถเที่ยว
สวนลงมา ระยะทางที่วิ่งพอกันเนาะทล3077 กับทล2090 นะครับ ระยะทางพอๆกัน
เรารีวิวเส้นทางแบบชั่วโมงทัวร์ออนไลน์เราดีไว้ง่ายตัวรถของคุณเราดุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น
โซนที่สูงก็จะ 3077 นะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
เรารีวิวรถยนต์ที่เราชอบเราออกแต่สิ่งดีๆเรามีเพื่อนท่องเที่ยวเรามีมิตซูไททันส้มจีเป็นพระเอกเป็นชื่อนายเพื่อเขามอบไปตายโย
เพราะว่าเลข 2 นี่ก็เป็นโซนอีสานแล้วนะครับ เลข 3 ภาคกลาง นครนายก
เราเรียกเพื่อนเพื่อนคนดูว่า
ปาจีน ปตะวันออกอะไรประมาณเนี้ย <coughs> ก็จะเป็นอีก เลขหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ก็ตัดกันที่เขตสันปันน้ำนะ โซนนี้เสียงป่าชัดเจนดีจัง ลิงเลไลเนี่ยรอยช้างลงนะครับ รอยเท้ารอยขี้ <coughs> มีดงงูเห่าด้วย <laughs> ดงช้างดงงูเห่า ไอ้ยะ เส้นทางทล2090นะครับ ยึกยือยึกยือนะครับ ทางไม่ไกล นะ พอๆกันประมาณ 40 กิโล The People 38 ล้านคนนะครับ จุดชมทิวทัศน์กม 30แล้วก็จะลงไปข้างล่างละ ช่วงนี้ช่วงเช้าถ้ามีฝนก็จะมีทะเลหมอกด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ด้านซ้ายนะ เดี๋ยวจะ เอาวิวให้ดูนะครับ โซนตรงนี้ก็นะก็จะมี นะฮะ วิวสวยๆครับ วิวผู้สาวนะ <laughs> วิวขาวๆทั้งนั้นเลยโจอี้
ไปที่ไหนเราไปด้วยกัน ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์
ตรงนี้ก็จะโค้งหักศอกนิดหนึ่ง
ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์เราไปด้วยกันจะโดนทั่วไลน์
ถนนอารมณ์ดอยสกาดนะครับโซนนี้
เราไปเป็นครอบครัวทุกทางทั่วสนุกสุขใจ
จังหวัดน่าน
ไม่ว่าจะไปที่ไหน
ดอยสกาดก็จะโค้งมากว่า
เดว่าจะไปที่ไหนเราต่างสุขใจ ด้วยกัน ขึ้นเหนือหรือว่าอีสานเราก็สุขราญสนุกสุขสันต์ ลงใต้เหนือเราก็
ใช้เกียร์ต่ำนะครับช่วย อย่าเลีย
ไม่สะทกสะท้านเราช่วยเหลือเกื้อกัน
อันตราย กดปล่อย กดปล่อย กดไปเลยนะครับ กดจนรถชะลอช้าจนลงเกียร์ต่ำได้อีกนะครับ แล้วค่อยไปปล่อย แบบนั้นจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าค่อยๆเลียเลียประคองรถเรื่อยๆนะ โดยไม่ใช้ engine นะ เดี๋ยวเบรกจะจมลงเรื่อยๆนะครับ
กองทัวร์มาแล้วมาจะบอกเธอว่าเราไปด้วยกัน
นี่ก็ได้เรื่อง
ผจญภัยผจญทางด้วยกันผจญภัยผจญทางด้วยกัน
พอได้เรื่องก็เอว อันนี้ตึ๊ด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 นี่คือ
เราไปสวรรค์ สังคมไทย
รอบมาเร็วนะครับ แอดพยายามใช้ paddle shift เพื่อจะลดลง ช่วยนะครับ เพราะว่าคันหน้าเขาลากยาว เขาลากเบรกยาว ใช้เกียร์ต่ำช่วยนะครับ กด ปล่อย เนี่ยกดอย่างนี้นะครับ จนชะลอวืบแล้วก็ปล่อย อันนี้คือพูดถึงรถแอดนะครับ ไม่ใช่คันหน้านะ
เราไปเป็นครอบครัวทุกทางทั่ว
นะครับ เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ นี่สังเกตว่าแอดยกเท้าสองข้างเลยนะครับ ความเร็วแค่นี้นะ ไม่ต้องเหยียบเบรกเลย นี่เป็นขนาดออโต้นะ ยิ่งเกียร์ธรรมดายิ่งเอารถอยู่เลยนะครับ แต่ว่า ก็อย่าให้มันขีดไปถึงขีดแดงหรือขีดอะไรนานๆนะครับ อันนั้นก็คือคลัตช์ท่านก็จะไหม้เหมือนกัน ก็ต้องประคองกันระหว่างเบรก กับ เกียร์ระบบส่งกำลังหรือคลัตช์นะครับ ก็ต้อง balance เอานะ ประสบการณ์จะช่วยท่าน
ผจญภัยผจญทางด้วยกันผจญภัยผจญทางด้วยกัน เราไป
หวานเจี๊ยบนะครับ ทาง เรื่อยๆครับมาทางไม่มีอะไร นะคือรถเยอะนะครับ แล้วก็ skill ภูเขาน้อย ก็ต้องช่วยกันระมัดระวังนะครับ ประมาณนั้น แต่เป็นถนนที่น่าขับรถ ท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่า จุดถ่ายรูปถ่ายเริ่มอะไรมีเยอะ โดยเฉพาะ หนุ่มสาวหรือวัยรุ่นนะครับ เหมาะมากๆเลย ที่จะมาเที่ยวกัน มันใกล้ นะแล้วมันฟิน <coughs> นะครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้ 2090 นี่คดเคี้ยวมากกว่า 3077 นะครับ
เราดี ไว้ง่ายต่อรถของคุณ เราอุดหนุนแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่น เรารีวิวรถยน ที่เราชอบ เรามอบแต่สิ่งดีดีเรามีเพื่อนท่องเที่ยว เรามีวิสุไทยทันสมจิต
นี่ครับที่ทำการก็มันจะเป็นจุดตัดนะ ระหว่าง 3077 กับ 2090 นะครับ ลงด้านล่างแล้วนะครับ รถมาได้หมดนะแต่ก็จะช้าๆหน่อย นะครับ เพราะรถเยอะ
เรามีความสุขที่ได้เดินทางความสุขก็คือการขับรถเที่ยว
เส้นทางสบายๆนะถ้าท่านเคยขับรถเที่ยวทางเหนือเที่ยวอะไรมาแล้วไม่มีอะไรนะครับ สบายใช้เกียร์ต่ำช่วยหน่อย เพราะว่า มันจะอันตรายเหมือนกันถ้าปริมาณรถและจ่อคันต่อคันต่อคันนะครับเบรกท่านจะจม แห้งแล้งครับไม่มีฝนเลยนะที่วิ่ง ฝนน่าจะขาดนานอันนี้ ตรงลงมาสุดแล้วนะครับตรงศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ต่อไปก็แทบไม่มีคาโลงแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ ตัวนี้ก็คือป้ายจำหน่ายบัตรโดยสาร <laughs> ตัวนี้ก็จะมีห้องน้ำห้องท่านะครับ ให้บริการ ก็เขาใหญ่คอฟฟี่อะไรต่างๆของเจ้าหน้าที่นะครับก็มี ป้ายอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับตรงนี้ ด้านหน้านะมันก็จะมีทางแยกถนน เลี่ยงหรือถนนเพิ่มอีกเส้นหนึ่งนะครับ3052 เป็นทางหลวงชนบทนะครับ ก็สามารถไปได้นะเป็นเส้นรองแต่ว่ามันจะบวกระยะทางเข้าไปหน่อยตรงนี้ที่ป้ายที่เขานิยมมาถ่ายกันนะครับนี่อุทยานชาติเขาใหญ่ก็คือโซนนี้นี่เอง นะครับ ขวามือนี่นะครับท่านก็สามารถที่จะออก เรียกอะไรอะ ปากช่องออกโคราชได้เหมือนกันที่รถเลี้ยวนะครับไปได้เหมือนกันนี่ นะครับออกสีคิ้วออกอะไรต่างๆได้ มันถนนเล็กครับแคบก็เดี๋ยวมาเส้นหลัก 2090 เลยนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นถนนทั่วๆไป นะครับโค้งเคิงก็ ปกติเลยนะครับไม่ได้โซนอุทยานละ นะครับก็จะเป็นถนนสวนเลนแต่ก็จะกว้างหน่อย นะ จะมีโซนเลี่ยงเมืองนะครับออกสระบุรีกรุงเทพนะ ออก แยกซ้ายออกไปเป็นทางหลวงชนบทนะครับ ประมาณนั้น เป็นทางหลวงชนบท 1016 นะครับก็สามารถที่จะลัดออกไอ้นี้ได้เช่นเดียวกัน สระบุรี มวกเหล็กนะครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ไปเพื่อความสนุกสุขสันต์เราไปด้วยกัน
นมเหรอ นมนครราชสีมานะ นม1016ออกซ้ายเนี่ยนะ แยกออกไปได้ไม่
ว่าจะไปที่ไหน ไม่ว่าจะไปที่ไหนเราต่างสุขใจ
ข้างหน้านี่นะ เป็นไฟแดงเนี่ยนะครับ เราตรงนะ นี่นะครับนม1016ออกสระบุรีออกอะไรได้นะครับ อันนี้เรา ยิงตรงต่อนะครับ2090ออกปากช่องนะครับ รถก็จะจอดเยอะหน่อยเขาจอดซื้อข้าวซื้อของกันก่อนที่จะไปจุดพักรีสอร์ทกลางตรงกลางเต็นท์นะครับพอวันนี้ยังไม่เป็นไรนะครับยังไม่ค่อยมีเมาเยอะ ค่ำๆค่ำๆนี่เวลาเข้ามาเติมเสบียงเนี่ยอาจจะเจอบ้างนะครับ ครับขึ้นเนินมาแล้วไฟแดงนะแล้วมันมีเลี้ยวขวาด้วยถนนไม่มีชื่อนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพีพ่นพีพ่วนก็ขึ้นในช่วงเย็นๆเยอะมากเนาะ เยอะจริงๆครับ น้ำมันลิตรละ50เราก็จะเที่ยวครับ <laughs> รถเยอะจริงๆครับ The People ครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับก็จะไม่10 กว่ากิโลนะครับก็ออกถนนเส้นใหญ่ละ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะถึง ถนนมิตรภาพแล้วนะครับทล2แล้วเราก็จะลอดใต้สะพานแล้วก็ไปเจอกันที่จุดพักรถนะครับ นาชาตินะครับหรือจุดชมวิวเขื่อนลำตะคองนะคือจุดพักรถเราแล้วก็เป้าหมายต่อไปก็คือ UFO ครับ เดี๋ยว พาทุกท่านไปถึงทล2ก็นะก็จะตัด คลิปนะครับให้ The People ทั้งหลายพอจะเป็นไอเดียนะครับเผื่อขับรถเที่ยวเป็นถนนที่น่าเที่ยวเส้นหนึ่งเลยนะครับก็คือทะลุ ปากช่องนครราชสีมาออกนครนายกออกปราจีนนะครับเที่ยวได้3จังหวัดเลยแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวมากมายทั้งภูเขาทั้งน้ำตกนะครับ ประมาณนั้น อันนี้เส้นตัดใหม่นะครับ เรายังไม่ได้วิ่งนะ <laughs> เราต้องไปมิตรภาพเท่านั้น ติดตลอด ครับ ขึ้นเข้าวงเวียน วงเวียนที่จะไปถนนมิตรภาพนะครับทล2แล้ว ก็ดูป้ายนครราชสีมาไว้นะครับก็น่าจะได้ไอเดียนะครับท่องเที่ยวได้หลายจังหวัดกันเลยทีเดียวนะตั้งแต่ นครนายกนะครับรังสิตนครนายกแล้วก็ออกปราจีนนะครับ ผ่านนครนายกบางจุดบางสายนะครับแล้วก็ ขึ้นเขาใหญ่นะฮะ เที่ยวได้ เที่ยวสวนนะครับปกติคนเขาจะมาจากด้านนี้แล้วกลับเข้าไปแล้วก็เที่ยวสวนขึ้นมาคนน้อยดี นะครับแล้วก็รถน้อยเป็นแบบ หนึ่งไอเดียนะครับ ที่ท่านจะเที่ยวได้แบบ สบายๆสไตล์เก๋ง น่าจะได้ไอเดียครับมาท่องเที่ยวกันได้ครับCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย